แอคชั่น
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
นี่มาพบกับช่องทรายทอง Family นะครับ
เออเออ
เอ้ย
วันนี้ก็
นวดนวด
เรียนนวดนะครับวันนี้
เออนวดนวด นวดให้คุณพ่อหน่อยวันนี้นวดนวดแล้วครับนวดแล้วโอ้นวดแล้ว
พ่อแม่เรียกครบ
นวดให้พี่จาด้วยเร็วเออนวดแล้ว เอาจนให้พี่จาหน่อยนวดนวดเอาหัวไก่หน่อยแม่เนาะคนนะเออนวดหน่อยเออ
เออ ข้างซ้ายสุด
คนนวดก็จะง่วงแล้วครับตาแดงแล้ว คนนวดอยากนอนแล้ว อาไปกินนมคุณแม่หน่อยเร็ว จะเกาท้องให้นะครับวันนี้จะให้นอนนะครับกล่อมแล้ว เอาร้องเพลงกล่อมหน่อยพี่จา
โอ้นั่นนอนแก้วบน
เออ พี่จากำลังมาทำความคุ้นเคยนะครับ นวดขาให้น้องหน่อย
นวดขาหนาเตี้ยวอีกด้วยนะ
เออ จะไปนวดขาหลังไหมนวดขาหน้ามันเป็นยังขาหน้ามันโหติ
<laughs> อย่าไปนวดขาหลังไง
เก้าให้นะโอ้ชะผมชะผมโอ้ขมับบวมหน่อยสิย่อยแล้วนี่
พงดงเลยขาหลัง
กินนมเยอะแล้วจะย่อยง่าแล้วนี่ขมับตึงแล้วนี่ ย่อยแล้วนี่ ใส่ขาตา อืมหาจ่วยมาให้ยำแน่จ่วยพญามอง สามสิบห้าบาทนี่ มาให้ใส่ท้อง
อันหนวดเนี่ย
เจ๊เออพี่จ้านวดให้ละพี่จ้าไปหาแต่หมอน้ำ
นวด
เดี๋ยวจ้าเลย
หอนนั่นนี่
เดี๋ยวค่ะ
หาพี่จ้ากอดพี่จ้าเลยโอ้ไปกอดเหม็น พี่จ้าไม่อาบน้ำไม่อยากกอดเลย
ว้าเดี๋ยวเตะเอาหน่อย
ยินขาหลังมึงยินในขาหลัง
โอ้มัดมัดมัดแดงมัดแดง จ้ามัดแดง มัดแดงมัน
นี่ก็
วันนี้ง่วงนอนอยู่ครับหมดทานง่วงนอนหมดทาน ดูตาครับแดงๆครับเมื่อคืนฝนตก นอนก็ไม่ค่อยได้ เล่นน้ำฝนทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับเมื่อคืน
อืม ฝนตกหนัก คุณแม่ก็ทำรางน้ำพัง
<laughs>
น้ำก็เข้าคอกเลยทีนี้ คุณลูกนี่ชอบใหญ่เลยคุณลูกนี่
คุณลูกผีบ้า
อ่า อืม มาแม่คุณแม่เอ้ย ใจเย็นคุณแม่กำลังหัดมัดคุณแม่อยู่นะครับ
เดี๋ยวสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
หัดมัดคอไว้ครับ
หัดมัดคอไว้นะครับ
ไม่ได้บังคับนะครับบังพึ่งพึ่งหัดครับมัดวันแรกเลยครับคอ
เฮ้ย กัดออกแล้วกัดออกแล้ว
ไม่ได้บังคับนะครับนี่
เม
ฝึกไว้ครับฝึกไว้มันมัดคอจะได้ง่ายๆ
นี้
เวลามัดคอง่ายๆนะครับ
เวลามัดลูกพาลูกเดินนะครับ ต้องฝึกไว้ก่อนนะครับ
ช่วยพ่อเป็นภาระ
โอ้ยนวดแล้วนวดแล้วนวดแล้วโอ้ยขี้ไคลออกแล้ว นวดแล้วหนังเลิกเลย
เจ็บปะ ปะ ปะเจ็บปะ
ฮะ เก็บบอสถามว่าให้นวดแล้วต้องนวดให้พี่จ้าหน่อยดิ
บ้าบ้าบ้าบอ
อ่านอนลงนอนลงมิมิเริ่มมิ
มึงโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย
นะชัวเอ็มนะโอ้นมถึงเลยกินแต่นมเยอะน้ำนมมาเก็บอยู่ตรงนี้บ่นี่ จะเป็นสาแล้วนมไข่แล้วนี่ นมไข่แล้วไปหาพี่จาแล้ว
ปากไม่ขี้เกียจ ฟัน
พี่จาจะดูฟันแล้วพี่จานี่ไปหาแต่หม้อน้ำห้อนเลยพี่จา เก้าเห็นไหมเก้าสิมันดูมัน
<laughs> เก้าไห
เก้า หาหมอได้เป็นแมงเด็กแล้วออกให้
ดูแลนะ
ไม่เก้าแห้งมาหน่อยไหมเว้ย คนจักรจีนะจักรบุย
กลับไป
คนง่วงก็ง่วงนะครับนี่อยากนอน ง่วงนอน คนกล่อมจึงนอนไปก่อนแล้วนี่ อ่ะ
จะตกไปจะสี่ดา
เป็นหยัง เออนวดแล้วนวดแล้วเอานวดแล้ว
คุกกี้กับใช้เกนเป็น
เออนวดแล้ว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 จ้านวดแล้ว
ฮะ
นวดแล้ว
เจ็บปะ
ไปทองนวดแล้วครับนวดแล้วครับเรียนนวดครับบึ๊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 บนวดแล้วครับนวดแล้วเอานวดแล้วเอานวดในพี่จ้าหน่อยเลย พี่จ้ามานอนลงสินวดให้
มันหนักกว่าพอ
เอ้ยนวดแล้ว
อาสารมาอาสารมา
เอ้ยนวดขึ้นมาแล้วครับ
<laughs>
โอ้
เรียนนวดนะครับวันนี้
วันนี้ชอบครับคุณพ่อครับมาหยอกล้อโอ้ยมีเต็งคุณพ่อแล้วโอ้โอ้จะทำเก่งทำอะไรคุณพ่อนะโอ้
มานอนเลย
โอ้
อ่ะ
โอ้ย
นอนเลยพอ
ติงคุณพ่อแล้ว
นอนเลยป่ะ
นอนเลย
เออ ชอบมากเลย นอนแล้วไม่แล้วอย่านอนแล้วอย่านอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว นิสัยดีมากเลยชายทองนี่ไม่ชนคุณพ่อเลย
ชนแต่เหยียบ
นวดอีกแล้วชายทองแกนวดอีกแล้ว
ชนแต่เหยียบ
อืม อ่ะนวดให้คุณพ่อหน่อยอืมนวด อันนี้อันนี้ ไม่ค่อยชอบคนบางคนนะนี่คนบางคนมาเดินกวนอยู่นี่
หนูเลย
ชอบแต่พี่จานะ
คนบางคน
ไม่ค่อยชอบพี่จาพี่ พี่จามากวนเนี่ย
อ่ะจะไปแล้วว่ะปวด
อืม พี่จาไปดูดนมมึงไปดูดนมเมย์มึงไปกวนนมเมย์มึง พี่จาจะไปกินนมแล้วเรื่อยๆน่ะพี่จาจะไปกินเอ็มเมย์เนาะ ผมพี่จาไปแล้วผมดูให้มันน่ะผมพี่จาไปแล้ว พี่จาจะไปดูดนมเมย์นะ
บสนเนาะ
ยมชิลิโคน
สน เออ เออ
กินหลอดจ้ากินอีนี้เลย
เออ เออ
เพราะ
ฮะ
นี่นี่แหละนะที่มีซิลิโคน
อืมเสริมซิลิโคนว่าวะ ใส่แจ็คซีซีเนาะ มาคุณแม่เอ้ย เจือแกให้หน่อยคุณแม่ เจือแกคอยคุณแม่หน่อยเร็ว
เกี่ยวบ่ได้
เอ้ยนวดให้พ่อกันเองแท้โอ้
นอนเลยพอ
เอานอนได้บ่
นอนเลย
นอนเล่นที่ชายหาดนะครับ เออ
ยังไงก็ตับแตก
โอ้
มีเด็กมาต้อนรับ
โอ้เด็กชอบโอ้ยเด็ก เออ เออชอบจังเลย
ไปใส่ที่มาจากเขาลูกค้า
โอ้ ยังแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว
หนักกว่า
โตไปก็เล่นด้วยไม่ได้แหละครับ ตอนนี้เล่นได้
วันนี้คุณคุณเมียก็จะ มานวดด้วยนะ
เออนวดแขนให้อยู่ครับโอ้นวดแขนให้เหมือนแม่อ้อยเลย เออนวดแขนให้มีแห้งดี นวดโอ้นวดแล้วนวดแล้ว เออนวดแล้ว เออนวดแล้วเออ นวดแล้วเจี้ยนวดแล้วเจี้ย เจี้ยนวดแล้ว หมอนวดครับหมอนวดครับใครสนใจมานวดได้นะครับ
ไม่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 
หมอนวดนะครับ
ไม่ต้องมีคนคอมเมนต์ว่า
อืม
หมอนวดนะครับนี่ใครสนใจสามารถมานวดได้นะครับ
อืมชอบมากเลยวันนี้ ปกติจะนอน
ก็จะเต้น
โอ้มีแห้งนี่เออ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ว่ามันถูเองมา
เอ้ ย
เออ
เอ้ย
เออยกขาหลังจอ
เอ้ย
ยกขาหลังขึ้นมา
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
กินแบบฉากกัน
อืม
จ้าจะถึงข้อแล้วจ้า ถึงข้อแล้ว
เนี่ย
เลยสร้างสร้าง
เยอะสั่งแล้ว
สร้างน้ำเงินสร้างชนกันชนกันเร็วขาดชนกันเลยจ้าเออพี่จ้าจะชนแล้วเอาสู้กับพี่จ้าเบิ้งเอา
จ้าจ้าค่ะมาลงมาเลย
เอาเอาเร็ว เออเออ เออหนักกว่าไม่ไหวอีก
ขาดได้
โอ้ โอ้ โอ้
นี่เสือกขาด
หนักกว่าไม่ไหวแห้งวะ
ลูกเพชรลูกเพชร
ตัวหนักเลย
เสือกรุด
เดือดขาดเอ้า
มันบัวขาดหรอกมันหลุด
เอา
มันรุดอุดตัวหนึ่ง มันรุดเสือมันรุด
ว้าวเดี๋ยวนี้การขดเดียว
มีแต่หางมีแต่หาง
จะไปเล่นน้ำมันกันจ้ะ
สีหน้ามันแพงครับผม อะไรสีหน้า
พ่อ พ่อ เรียกสัตว์กินวัว
อ๋อซื้อหางสร้าง
เดี๋ยวไปไป
จะมาหาเห่า
เปิดนี่นะ
เพื่อนๆนะครับนี่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ
เหมือนไอ้
อยู่สงกรานต์อีกแล้วนะครับนี่
สงกรานต์อีกแล้ว
เป็นเลย
แล้วแก้แก้แก้
สงกรานต์ก็มาเล่นกับทรายทองครับมาเล่นทุกวันนะครับเพื่อนๆนะครับ
ทุกวันครับทำความสะอาดจ้าปล่อย ปล่อยคุณแม่แล้วครับเอา
ปล่อยตูสลัด
คุณแม่ร้องไห้
หลบขอบอ่ะ
แก่เลยแหละมันไม่ผิดหวัง หน้ามันเท่ง คุณหมามันเลย
แขน
ครับของกอบอืม
<laughs> แลนแลน
ฝนจะเมียนตาปัก
โอ้บ่ได้บอกกัน
นี่ก็ขอจบคลิป การนวดของทรายทองเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณค่ะ